เอกกี้เชฟพาเด็กๆเพื่อนๆนะครับ ก็มาที่ชายเลรีสอร์ทอาหารเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะครับผม อร่อยบรรยากาศสถานที่นะครับ สวยงามครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็น รีสอร์ทห้องเช่า นะครับ ก็เข้ามาเช่าได้ก็ติดต่อนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับจะเย็นจะไม่ร้อน นะครับ ที่ทานอาหารก็จะเป็นสถานที่โล่งๆนี่ฮะ นี่บรรยากาศนะครับตอนนี้เราก็มาแต่หัวค่ำเลยเพราะว่าเดี๋ยว โต๊ะเต็มฮะพนักงานกำลังเช็ดอยู่นี่คือบรรยากาศฮะ ก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็จะเปิดไฟก็สั่งอาหารได้เลยครับ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศ นะครับ อาหารอร่อย ราคาไม่แพงครับนี่ฮะ โอ้โห นี่พี่คิดรออยู่นะฮะพี่คิดว่าเกียรติเอาไม่ไปเดินแล้วครับสะพานแดงครับ <laughs> อันนี้ก็แดงเหมือนกันนะอ๋อสีแดงมาทาก็จบแล้ว <laughs> สะพานแดง นู่นยาวเลยนะฮะ ถ่ายรูปกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรนกนางนวลใช่ไหม นู่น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  เที่ยวได้ ช่วงนี้ประมาณสี่ห้าโมงนี่ฮะ บรรยากาศยาวเลยฮะเด็กๆเดินเที่ยวได้เลยครับ บรรยากาศไม่ร้อนฮะนี่ฮะ นู่นสุดนู่นเลยฮะนู่นโอ้โหซูมไปไม่ถึงเลยนะฮะนู่นฮะ นี่ชิมฮะนี่เด็กๆมานะฮะ อันนี้เขาเรียกต้มยำอะไรนะ
ไข่ปลาริวกิวค่ะเดี๋ยวตักตักตักให้ค่ะตักให้
ริวกิว ใส่ชะอำเอ้ยไม่ใช่ใส่ชะอมโอเคฮะเล่นเม็ดสกุล <laughs> อันนี้สะพานแดงนะครับผม โอ้นี่ฮะนกนางนวลฮะอันนี้จุดแลนด์มาร์คลูกเราอยู่นู้นนะฮะ นี่ถ่ายรูปนกก็ได้นะ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว นี่จุดแลนด์มาร์ค นกนางนวล ช่วงนี้น่าจะประมาณสักห้าหกโมงนี่นี่ เยอะเลยนี่นี่นี่ เพียบเลยนะฮะ สวยสวย ลืมต่อย เยอะไหมเยอะไหม นี่จุดแลนด์มาร์ค นี่ฮะ คนเยอะหน่อยนะฮะ เข้ามานะครับ ถ่ายรูปกันนี่ครับ โอ้โหนกนี้ อยู่ใกล้เองนะฮะ อยู่บนหัวเลยเฉียดไปเฉียดมาเห็นไหมฮะ ว้าว โอ้โหนี่ข้างล่างเพียบเลยครับ นี่เพียบเลยนะครับ นี่ฮะโอ้นี่เพียบเลยนะ โอ้โหดูท่าบินนี่ ภาพนี้สวยฮะ ดีนะนกไม่ชนโทรศัพท์ร่วงนะฮะดูดูแล้ว <laughs> นี่ฮะบรรยากาศเห็นไหมฮะ นี่ถ้ามีอาหารใส่บนมือมันน่าจะมาเกาะมือนะฮะ <laughs> โอ้สวยฮะ
อยู่กว้างๆอยู่
เห็นไหมฮะ คนเยอะหน่อยนะ ก็ค่อยๆไปนะฮะ อืม ไปต่อฮะ นี่ฮะมาแล้วก็สะพานแดงฮะสุดสากร อืม ตอนนี้ตามดูเด็กๆนะฮะเด็กๆมาแล้วนะฮะแอบถ่ายรูปกันน่าดูเลยนะฮะ อ้าวโอ้ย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 โอ้โหถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะฮะ
อยากถ่ายด้วยอ่ะแต่ว่าจะแบบถูกตัวบ้านฉันเลย
ไอเจ้าโดนนกขี้ใส่กลางหัว
ไอ้ชอบโดนนกขี้ใส่กลางหัวเลยเมื่อกี้อ่ะ
อ่าจริงเหรอโอ้สุดยอด
ไม่ล้อไม่ล้อเพื่อนลุงไม่ล้อเพื่อน
ไม่รอเพื่อนนะฮะ
ชอบโดน
โอ้มีเรือด้วยนะฮะนู่นนู่นนู่น
ทางนี้ด้วยไงทางนี้ด้วยไง
อ่านี่ผู้กำกับมาเองนะฮะช่างภาพเขาบอกว่าต้องมีมุมนี้มุมนั้นมุมนั้นแล้วก็มุมนี้เอ๊ะอะมุมนั้นมุมนี้มีเยอะมากมายจะถ่ายตรงไหนตรงไหนดีๆ
มินมินจะถ่ายปะ
ตรงไหนดีฮะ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 
นกมากูดึงมินนี่ก่อนตลอด
โอ้โหนี่ช่างภาพ
นี่หันมาหน่อยลูก
ไม่ธรรมดาฮะหันมาหน่อยครับช่างภาพบอกนะครับ
เอาแบบไม่เอาแบบนางแบบอ่ะ
อ่า
เบื่อเลย
เอานางร้ายได้ไหมนางร้าย
นางร้ายทุกวัน
แอก็เป็น
นี
สอง
่ เอานางนพมาศดิเทพีนางสาวไทยเออ
ฮะ
<laughs>